Hello, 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 how are you? I'm fine, I'm fine. I hope that you are too. สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูมีกิจกรรมเกมการศึกษามาให้เด็กๆเล่นด้วย แต่ก่อนที่เราจะไปเล่นเกมกันนะคะ วันนี้คุณครูมีเพลงมาให้เด็กๆ ได้เต้นประกอบเพลงกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ
โอ้ทะเลแสนงาม ปาดีดาดา ฟ้าสีครามสดใส ปาดีดาดา มองเห็นเรือใบ แล่นอยู่ในทะเล หาดทรายงามเห็นปู หาดทรายงามเห็นปู ดูสิดูหมู่ปลา ดูสิดูหมู่ปลา กุ้งหอยนานา อยู่ในท้องทะเล โอ้ทะเลแสนงาม ปาดีดาดา ฟ้าสีครามสดใส ปาดีดาดา มองเห็นเรือใบ แล่นอยู่ในทะเล หาดทรายงามเห็นปู หาดทรายงามเห็นปู ดูสิดูหมู่ปลา ดูสิดูหมู่ปลา กุ้งหอยนานา อยู่ในท้องทะเล โอ้ทะเลแสนงาม โอ้ทะเลแสนงาม ฟ้าสีครามสดใส ฟ้าสีครามสดใส มองเห็นเรือใบ แล่นอยู่ในทะเล หาดทรายงามเห็นปู หาดทรายงามเห็นปู ดูสิดูหมู่ปลา ดูสิดูหมู่ปลา กุ้งหอยนานา อยู่ในท้องทะเล โอ้ทะเลแสนงาม โอ้ทะเลแสนงาม ฟ้าสีครามสดใส ฟ้าสีครามสดใส มองเห็นเรือใบ แล่นอยู่ในทะเล หาดทรายงามเห็นปู หาดทรายงามเห็นปู ดูสิดูหมู่ปลา ดูสิดูหมู่ปลา กุ้งหอยนานา อยู่ในท้องทะเล
และเด็กๆก็ได้เต้นประกอบเพลงกันเสร็จไปแล้วนะคะสำหรับเกมการศึกษานะคะ หมายถึงเกมที่เน้นกิจกรรมการเล่นโดยมีครูและกติกาช่วยพัฒนาความคิด เป็นพื้นฐานสำคัญของการเตรียมความพร้อมให้เกิดการเรียนรู้ด้วยความสนุกสนานค่ะ มีกระบวนการเล่นที่ช่วยฝึกทักษะ ความพร้อมทั้ง 4 ด้าน ได้แก่ ด้านร่างกาย ด้านอารมณ์ ด้านสังคม และด้านสติปัญญาค่ะ เพื่อตอบสนองความต้องการตามวัยของผู้เรียนค่ะ และวันนี้คุณครูก็มีกิจกรรมเกมการศึกษามาให้เด็กๆเล่นถึง 3 เกมเลยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ
กิจกรรมเกมการศึกษาแรกที่คุณครูนำมาให้เด็กๆเล่นในวันนี้นะคะ ก็คือกิจกรรมการแยกประเภทของสิ่งของค่ะ การแยกประเภทของสิ่งของที่คุณครูนำมาให้เด็กๆเล่นในวันนี้นะคะ ก็คือการแยกประเภทของเล่นและของใช้ค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยนะคะ
เด็กๆคะของเล่นของใช้วางอยู่กระจัดกระจายเต็มพื้นห้องเลยล่ะค่ะ เด็กๆช่วยคุณครูเก็บได้ไหมคะ แต่เด็กๆต้องเก็บแยกประเภทของเล่นและของใช้ด้วยนะคะ โดยสิ่งของที่เป็นของเล่นให้เด็กๆนำมาเก็บในช่องฝั่งสีเหลืองนะคะ และของที่เป็นของใช้ให้เด็กๆนำมาเก็บในช่องสีเขียวนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปช่วยกันเก็บเลยค่ะ ห่วงสีเป็นประเภทไหนคะ ของเล่นค่ะ รองเท้า เป็นของอะไรคะ เป็นของใช้นั่นเองค่ะ เก่งมากเลยนะคะเด็กๆ ชิ้นต่อไปนะคะเด็กๆ โทรทัศน์ เป็นของอะไรคะ ของใช้ค่ะ ชิ้นต่อไปค่ะ ตุ๊กตา เป็นของอะไรคะเด็กๆ ของเล่นนั่นเองค่ะ กระเป๋าล่ะคะ เป็นของอะไร ของใช้ค่ะ ตัวต่อพลาสติก เป็นของอะไรคะเด็กๆ ของเล่นนั่นเองค่ะ ไม้บล็อก เป็นของอะไรคะ เป็นของเล่นค่ะ แปรง เป็นของอะไรคะ ของใช้ค่ะ เด็กๆคนไหนตอบถูกหรือเปล่า ถ้าตอบถูกเก่งมากเลยนะคะเด็กๆ ชิ้นต่อไป กรรไกรเป็นของอะไรคะ ของใช้นั่นเองค่ะ และชิ้นสุดท้ายนะคะ ลูกบอลเป็นของอะไรคะ เป็นของเล่นนั่นเองค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยนะคะ
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมการแยกประเภทของของเล่นและของใช้นะคะ กิจกรรมนี้นะคะก็จะช่วยให้เด็กๆได้รู้จักประเภทของของเล่นและของใช้ ช่วยให้เด็กๆได้รู้จักการจำแนกและการแยกประเภทค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่กิจกรรมเกณฑ์การศึกษาต่อไปเลยค่ะ กิจกรรมเกมการศึกษาที่2นะคะก็คือการจับคู่ภาพสิ่งที่มีความสัมพันธ์กันค่ะ โดยคุณครูจะมีรูปภาพมาให้เด็กๆดู แล้วให้เด็กๆดูว่าภาพที่คุณครูนำมามีความสัมพันธ์กับภาพใดนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะเด็กๆ ภาพแรกนะคะก็คือภาพฟัน ฟันมีความสัมพันธ์กับภาพใด 1. แปรงและยาสีฟัน 2. หวี 3. ครีมอาบน้ำ เด็กๆคิดว่าฟันมีความสัมพันธ์กับภาพใดคะ นั่นก็ฟันมีความสัมพันธ์กับแปรงและยาสีฟันค่ะ ภาพต่อไปนะคะ เท้า เท้ามีความสัมพันธ์กับภาพใดนะ 1. หมวก 2. เสื้อ 3. รองเท้า เท้ามีความสัมพันธ์กับรูปใดคะเด็กๆ นั่นก็คือรองเท้านั่นเองค่ะเด็กๆ เท้ามีความสัมพันธ์กันกับรองเท้าค่ะ เราไปต่อกันที่ภาพสุดท้ายเลยนะคะเด็กๆ มือที่มีเชื้อโรคมีความสัมพันธ์กับภาพใดนะ ล้างมือ นอน หรือว่ารับประทานอาหารคะเด็กๆ มือที่มีเชื้อโรคสัมพันธ์กันกับการล้างมือนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนที่เด็กๆจะไปรับประทานอาหาร ทุกครั้งเด็กๆจะต้องล้างมือก่อนนะคะ และสำหรับเกมการศึกษาการจับคู่ภาพที่มีความสัมพันธ์กันก็ได้จบแล้วนะคะ กิจกรรมนี้เด็กๆก็จะได้รู้จักการสังเกตและ การจับความสัมพันธ์ของรูปภาพนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่กิจกรรมเกมการศึกษาสุดท้ายเลยค่ะเด็กๆ กิจกรรมเกมการศึกษาสุดท้ายนะคะก็คือจับคู่ชิ้นส่วนที่หายไปค่ะ คุณครูจะมีรูปภาพมาให้เด็กๆดู ให้เด็กๆสังเกตว่าชิ้นส่วนใดที่หายไปนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่รูปภาพแรกเลยค่ะ ภาพแรกนะคะ ให้เด็กๆสังเกตซิว่าชิ้นส่วนใดที่หายไปคะ เป็นรูปหน้า รูปเท้า หรือว่ารูปผมคะที่หายไป เด็กๆลองสังเกตซิว่า ชิ้นส่วนใดที่หายไปคะ นั่นก็คือรูปหน้านั่นเองค่ะเด็กๆ เก่งมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อที่รูปที่2เลยค่ะ รูปที่2 เด็กๆลองสังเกตซิว่าชิ้นส่วนใดที่หายไปนะ งวง ตา หรือว่าใบหูคะเด็กๆที่หายไป ชิ้นส่วนใดที่หายไปนะ นั่นก็คือใบหูนั่นเองค่ะที่หายไป เด็กๆเก่งมากเลย แล้วรูปนี้ล่ะคะ ชิ้นส่วนใดที่หายไปคะ แขนสองข้าง หรือว่า ขาคะ หรือว่าตากันนะที่หายไป เด็กๆสังเกตสิว่า ส่วนไหนที่หายไปคะ นั่นก็คือ ดวงตานั่นเองที่หายไป เด็กๆเก่งมากเลยนะคะ และเกมการศึกษาการจับคู่ภาพชิ้นส่วนที่หายไปก็ได้จบลงแล้วนะคะ กิจกรรมนี้เด็กๆก็จะได้รู้จักการสังเกต
สำหรับกิจกรรมเกมการศึกษาก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ เด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกกันหรือเปล่า กิจกรรมเกมการศึกษานะคะ ก็จะช่วยให้เด็กๆ ได้รู้จักการจำแนก การเปรียบเทียบ และการสังเกตค่ะ ช่วยส่งเสริมพัฒนากล้ามเนื้อมือมัดเล็ก และการประสานสัมพันธ์ระหว่างมือกับตา ให้เด็กๆ ได้รู้จักการเล่นร่วมกับเพื่อนๆ และยังช่วยให้ส่งเสริมการกล้าแสดงออก กล้าพูด และกล้าคิดของเด็กๆ ด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อน พบกันในสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย